สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยค่ะยู และในวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะอ้าวก็เมื่อกี้พูดไปแล้วก็มาพูดอีกค่ะอะไรของเราเนี่ย สมองตันแล้วมั้ง โอเคก็มาอยู่กับ EP 16 นั่นเองค่ะ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้มันก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มันโตต้นนึงอะแต่มันไม่โตอีกต้นนึงอะอะไรอะ มีต้นนี้ที่ยังไม่โตนะฮะ แต่ต้นนี้โตแล้วเราจะไม่ตัดน้อง ตัดดีไหมวะ เดี๋ยวทำไมต้นเล็กจังอ่ะ ถามจริงนะเฟ้ยว่าทำไมถึงต้นเล็กจังอ่ะ เราจะไปตัดไม้กันค่ะ ขึ้นเขาเหมือนเดิม คือเอาจริงๆนะเว้ย ไม่ต้องกระโดดก็ได้ ให้มันกระโดดเอง ใช่ เราจะมาตัดไม้นี้กัน เผื่อมีอะไรต้องเกียมวิ่งนะฮะ ขุดผิด ใช่ ขุดผิด ขุดเลยฮะ อ๋อ ที่น้องเคยบอก เราจำได้น้องเคยบอก มันแค่อะไรสักอย่างนั่นแหละ สาหร่าย สาหร่าย มันคือสาหร่าย เราไม่ต้องไปกลัวหรอก ตัดต้นไม้ตุนไว้นะคะทุกคนตุนไว้ แต่แค่นี้แน่ ตัดอันนี้ด้วย เพราะเรายังไม่สะใจ นี่ตัดเลย เล่น Minecraft คนเดียวก็ระแวงนะเว้ย จะบอกให้ เอ๊ะ อย่างสูง อันนี้ไงที่เราเคยอันนั้นอะ จำได้ ได้ถ่านมาอีกแล้ว อุ้ยทำไมมันมีถ่านเยอะจังอ่ะ อู้มีอีก มีอีก ตรงนี้มีอีกทุกคน รวยรวย มันไม่ใช่ถ่าน มันคือ เอ้ย มันใช่ถ่าน ติดอันนี้นะทุกคน ชึบ เอ้า ต่อ เล่นยากนิดหน่อย เออซึบ ต่อตรงนี้ ไปตรงนี้ โอเค ว้าย กลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านเรากันเถอะตัดไม้ดีใจละ อะ อ๋อ เลยบ้าน เลยบ้าน เลยบ้านอีกเช่นเคย เลยบ้านว้าย ได้ถ่านมากลายเป็น21ฮะ28ก็ได้ไม้มาแค่นี้น่ะ ทำที่ค่ะครามที่นี้ดีกว่า มีน้องคนนึงบอกว่าลองใช้ขวานดู ขวาน มันจะใช้ได้จริงเหรอจ๊ะ ขวานเลยนะ เราจะเชื่อน้องเขาดีไหมนะ ไม่รู้อะ ให้เหลือ10อันนี้ ลองใช้ขวานก็ได้นะ ใช่ เก็บอันนี้ตุนไว้นะฮะ เราต้องเอานี้ เอาหิน โว้ย ไม่ใช่หินนี่ หินนี่ตั้งหาก โต๊ะครับ เราจะต้องทำอันนี้ เอานี้ที่ขุดมาสองอัน อ่ะ ได้ประมาณนี้ อ่ะ มาดูกันถ้าเราลองใช้ขวานมันจะเป็นยังไง มันจะดีสักแค่ไหนฟะ ขอตัดต้นนี้หน่อยนะ ไม่รู้ว่าใช่ขวานหรือเปล่า เฮ้ย ใช้โคตรดี ใช้โคตรดีอยู่ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งเลย ว้าว ย่ำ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 เมเยี่ยมมากเลยฮะ มันเยี่ยมจังเลยฟ้า โอ้โห ขุดนี้ได้ไหม โอ้โห อ้ายพัง การขุดแบบนี้ไปขุดมาใหม่เถอะนะจ๊ะ มาทำที่ขุดเหมือง ขุดตรงนี้เลย อ่ะ นี่เลย ขุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็ตรงนี้ เราทำการขุดเหมืองนะทุกคน นี่คือการขุดเหมืองของเรา โอ้ my god มันช่าง Amazing มากเลยอ่ะ ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย